สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ 3 มิถุนายนครับจะพาไปเดินที่ทะเลครับหมู่บ้านชาวประมงอ่างศิลา
อันนี้เขาเรียกว่าปูอะไรนะ
ปูม้าครับ
ปูม้า
อันนี้เป็นปูม้าครับปูม้าหรือบลูแคปเป็นปูสีน้ำเงินนะครับก็เป็นปูที่เรารู้จักกันดี
นี่ไปลงไกลไหมครับเนี่ย
เนี่ยครับตาม
อันนี้ชาวประมงเขาก็จับมาจากการที่เราเข้าไปลงอวนนะครับก็เอาอวนไปวางไว้ตามเสา ของที่เขาเลี้ยงหอยนางรมนะครับในชายทะเลครับ
ปูม้า เอ้ยนี่อันนี้อะไรแมงดาทะเล อ๋อแมงดาถ้วยตัวมันขนาดนี้เองใช่ไหม
ครับ
มันมีแมงดากระป๋องด้วยเหรอเนี่ย
แมงดาจานที่ตัวใหญ่ๆครับ
อ๋อนั่นแมงดาจาน อันนี้แมงดาถ้วยมันก็ตัวขนาดนี้
เมื่อมีการ
อ๋อต้องคัดไซส์เอา
ฟื้นฟูป่าชายเลนนะครับปูม้าก็จะกลับมาเพราะว่าปูม้าปูทะเลเนี่ยก็จะอยู่ตามชายป่าชายเลนละครับ
ลากเอาใช่ไหมเนี่ย
วางไว้เฉยๆไงครับ
อ๋อวางไว้เฉยเหรอ
ทิ้งวางหลักทิ้งไว้แล้วก็
วางหลักทิ้งไว้ อัน
วาง บ่ายๆวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็ไปเก็บครับ
อ๋อบวางบ่ายวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็ไปเก็บ
ส่วนเจ้าตัวนี้คือปูใบครับปูใบที่เขากินกล้ามมันไม่ค่อยกินเนื้อหรอกครับเพราะเนื้อมันไม่ค่อยมี
ค้างคืนหนึ่งอันนี้ปูตัวนี้ปูอะไรปูทะเลนี่ปูทะเล ปูทะเล อันไหนปูใบ
เนี่ย
อันนี้ปูใบเนี่ยปูใบปูใบมันพูดไม่ได้นะ <laughs> ปูใบ
มันหนีบครับ
โอ้วังหนีบหนีบตายเลยเนี่ย
หนีบแล้วกระดูกแตกเลยฮะ
กระดูกแตกเลยครับ ตัวนี้
ดีบแล้วก็หนุกกระดูกแตกเลย
ครับกรามมันใหญ่
โอ้กล้ามใหญ่ละตัวนี้ครึ่งกิโลได้มั้งเนี่ย
น่าจะกว่า
น่าจะกว่าครับเกิน
น่าจะกว่า โอ้แถวอ่างศิลาก็ยังพอมี ตัดทะเลอยู่เหมือนกัน
ปูดำเป็นปูเนื้อครับเป็นปูที่มีราคาแพงนะครับนี่กิโลหนึ่งก็ประมาณ600 บาทอันนี้แมงดาครับชายทะเลแถบนี้อยู่ปากแม่น้ำบางปะกงครับเมื่อมีการปล่อยน้ำเสียมาทุกครั้งก็จะทำให้น้ำทะเลเสียบริเวณนี้ก็ทำให้ปูทะเลสัตว์ทะเลตายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับชาวประมงกล่าวว่าอย่างนั้น
ยังพอหากินได้กันอยู่นะแถวนี้นะ
แต่มันก็แย่ลงเรื่อยๆครับ
น้ำจืดมาเดี๋ยวก็น้ำเสียอีกนะ
เดี๋ยวน้ำจืดมาเดี๋ยวก็น้ำเสียอีก อ๋อนี่จะเข้าหน้าฝนแล้วนะ น้ำจืดก็จะมาแล้ว น้ำจืดเทลงมาก็ ปูไปหมด
บางครั้งฝนตกหนักฝนตกมากนะครับน้ำมันก็จะกร่อยมันก็จะจืดลงมีผลต่อสัตว์ทะเลครับ
อยากเห็นในเล กามเดียวเอง
เป็นที่ของอะไรทะเลอร่อย
อ๋อตอนนี้เป็นของ
เนี่ยตูมๆอย่างเงี้ยน่าจะไข่
บ้าตัวผู้
เอาเหรอ
อ๋อตัวนั้นตัวผู้
กามเบลอเลย
เอ๊ะเดี๋ยวจะขอซื้อนี่ไปซื้อตรงไหนเนี่ย
นู่นครับแม่ผมเป็นคนขาย
อ๋อเดี๋ยวจะซื้อปูตัวเนี้ย
ครับ
เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวจองไว้นะ ตัวนี้
เดี๋ยวจะจองปูม้าปูทะเลนี่แหละครับไป
ปูม้า
เป็นอาหารเช้าสำหรับมื้อวันนี้ครับ
ด้วย อ่ะ
บรรยากาศยามเช้าๆแบบนี้นะครับที่สะพานท่าเทียบเรือประมงอ่างศิลาก็วิวทิวทัศน์สวยงามผมก็มาเดินเล่นออกกำลังกายตอนเช้าละครับบริเวณนี้เดี๋ยวจะเดินไปตรงนี้ก็จะพบกับชาวประมงที่เขานำหอยนางรมมาขึ้นหอยนางรมตรงนี้แหละครับนี่คุยกับเขาหน่อย
สวัสดีครับหอยนางรม
ครับผม
โอ้หลวง
ไม่เอามาจากหลัก
ดีใจเดินถ่ายวิดีโอมานึกว่าจะขยายสะพานให้
มาดูหอยมาดู กิโลเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้หอยนางรม
โลเท่าไหร่จ๊ะ
เนื้อหรือเปลือก
เนื้อดิ
เนื้อก็ประมาณ200 กว่าบาท
200 กว่าบาทคือขายทั้งเนื้อทั้งเปลือกกันเหรอ
แกะเนื้อขายอย่างเดียว
อ๋อแกะเนื้อขายกิโล200
ชำแหละเสร็จเรียบร้อย
ครับผม
อ๋อแต่ถ้าเอาเปลือกไปด้วย
เปลือกไปด้วยก็คิดแล้วก็ตีเป็นถุง
อ๋อเป็นถุง
เป็นปุ๋ย
อ๋อ
50 โล 700
อ๋อครับ50 โล700
ครับผม แล้วก็ขยายออกมาเป็นเนื้อ
แล้วก็เอาไปแกะ
ครับแกะเป็นเนื้อโล200 กว่าบาท
ตอนนี้หอยไม่ค่อยตายแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยตายแล้วมันฟื้นตัวแล้ว
น้ำเริ่มดีแล้ว
ครับผม
เริ่มฟื้นแล้วครับ
เริ่มฟื้นแล้วนะ
ปรับสภาพแล้วฮะ
โอ้
ปีที่แล้วอ่ะ
ช่วงก่อน
เนี่ยปีที่แล้วอ่ะโอ้โหเสียหายกันไปหมดเลย
เมื่อปีที่แล้ว
ใช่
น้ำมันลงน้ำเสีย
น้ำเสีย
มันปล่อยน้ำเสียมา
ตายจน
ช่วงฝนตก
บางคนก็ เลิกทำทะเลเลยครับ
หนักอ่ะมันจะฉวยโอกาสตอนนั้นอ่ะ
ตายจนหมดเลย
ฮะ
อ๋อช่วงฝนตกพวกโรงงานมันแอบปล่อย
ใช่ใช่นั่นแหละ
โอ
เนี่ยห้อยหุ้งหอยหินที่เป็นหลักๆนี่ก็ตายนะครับ
โอ้
เพิ่งฟื้นปี
ฉวยโอกาสตอนฝนตกหนักอ่ะ
ฟื้นปีนี้เนี่ย
น้ำมากๆเลยปล่อย
ฝนตกหนักๆแล้วก็พวกโรงงานแอบปล่อยลงมา เออ หากินยากเหมือนกันนะตัวนี้
ธรรมดา ทุกปี
หอยนางรมมันตายยากอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
หอยนางรมขนาดอยู่บนแห้งเนี่ย3 วันเนี่ยยังไม่ตายเลย
เหรอหอยนางรมนี่เอามาวางบนแห้ง3 วันก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
ยางเข้าไปตาย
อืม ไม่ตาย โอ้
แต่ถ้าอยู่ในน้ำแล้วเจอน้ำเสียคืนเดียวเรียบร้อยหมด
ถ้าน้ำเสียคืนเดียวตายเลย
เพราะมันอ้าปากตลอด
อ๋อมันอ้าปากตลอดมันอ้าปากกินอาหาร โอ้ช่วงนี้น้ำลงนะ
วิวตอนเช้านี่ก็สวยมากเลยนะครับนี่ก็มาเดินตรงนี้แหละครับเดี๋ยวก็จะเดินกลับเพื่อที่จะไปซื้อ ปูทะเลปูม้าไปกินละครับ ช่วงนี้จะให้ฟังเพลงชื่อเพลงทาราทิฏฐานของพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริจักรพันธ์ครับ
ทาราเอ๋ย ธาราริน กระแสสิน เย็นชื่นจะรื่นไหล ขอฝากแก้วเกษา ยาใจ เหมือนมาลัย รจนาหาคู่ครอง
อ๋ออวนปูนี่ใช้ครั้งเดียวเหรอ
ครับพอมันแหลกแล้วก็เลาะออกเลยครับ
โอ้
แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่
ผมก็ลงทุนกันนะเนี่ย
ลงทุนครับ
อืม โอ้ อวนปูได้ครั้งเดียวโอ้ออกมาแล้ว
ก็ให้เขาแกะปูเลาะปูออกจากตาข่ายบางทีก็โอ้โหเวลาจะเลาะปูออกแต่ละครั้งนี่ครับมันก็ยุ่งยากมากเลยนะครับ บางคนชาวประมงก็บอกมันต้องเสียอวนไปเลยละครั้งหนึ่งอะ
ประมาณ7 ขีดอันนี้อ๋อต้องมีไอ้ตัวที่เลาะตะข่ายแบบนี้
เมื่อเลาะปูออกมาแล้วก็ต้องเอาปอมัดอีกทีละครับไม่เช่นนั้นก้ามมันก็จะมาหนีบเราล่ะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมัดให้เรียบร้อยวิธีการมัดเนี่ยมันก็จะต้องมี อะไรนะเทคนิคนะครับเนี่ยต้องมัดให้ถูกต้องถ้ามัดไม่เป็นเนี่ยปูทะเลเนี่ยก้ามมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันหนีบนิ้วขาดเลยนะครับเนี่ยต้องมัดอย่างนี้ก่อนที่จะ เอาไปต้มกินหรือเอาไปขายนะครับก็ต้องมัดก่อนละครับ
ต้องมัดยังไงเนี่ย มัดก้ามมันติดกับตัว
มัดไม่ให้มันขยับ
แล้วก็มามัดไอ้ขามันอีก
มัดขาไม่ให้มันเดิน
มัดขาไม่ให้เดิน
สรุปก็คือเรากินปูนี่ก็ทรมานสัตว์เหมือนกันนะครับต้องมัดแขนมัดขามันหมดเลยละครับแล้วก็ต้องโอ้นี่นะครับวิธีการชาวประมงนะครับ
อันนี้ก็ปูทะเลเหมือนกันใช่ไหม
ครับ คนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์อันนี้ขามันหลุดไปข้างนะก้ามมัน
กล้ามครับ
อวัยวะสำคัญหลุดไปซะด้วยคือก้ามปูละครับ
มันตัวผู้ทั้งคู่ครับ อันนั้นเหมือนปูดำอ่ะไม่รู้ผมไม่แน่ใจ แต่อย่างติดปูดำไอ้ตัวนั้น
ไอ้พันเดียวกันเนี่ย
เอ้ปูเขียวนั่นนี่
นี่ เดี๋ยวเอาไปชั่งตัวนี้
มันก็เขียวเหมือนกัน
ไม่พอ
เนาะใช่ไหม
ครับ
6 ขีดครึ่งมาทำไมเดาเก่งจังก็บอกประมาณ7 ขีด จับจนชินแล้ว เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องมัดขาใช่ไหมปูม้า
ส่วนเจ้าปูม้านี่เขาก็ต้องมัดก้ามมันนะครับแล้วก็ต้องน็อกน้ำแข็งไม่เช่นนั้นก็จะ ไปต้มแล้ว แขนขามันจะหลุดนี่ครับมัดเรียบร้อยแล้วครับ
ปูทองหลาง
เออไม่บอกข้างหลัง
อ๋อปูทองหลางส่วนอันนี้อีกคนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ
อันนี้ปูเหลืองอันนี้ปู
อ
ไอ้ที่เขาเลี้ยงกัน
เขาเรียกปูเหลือง
ันนี้ปูเหลือง
ปูเลี้ยงหรือไม่เป็นสีดำ
ปูดำสีแดงกำแดง
คุณแม่เท่า6 ขีดครึ่งเท่าไหร่ครับ โลละ400เอา4เท่าไหร่นะ250 บาท แล้วไอ้ปูม้านี่ล่ะ อ๋อปูม้านี่ใช้หนังสติ๊กรัดเอาอ๋อเนี่ยมีวิธี
ใช่ใช่ใช่
เอา ลองทำให้ดูช้าๆที่ เอาขามัด มัดกล้ามไม่ให้มันง่ามมัน ง่ามมาดี
ครับ
อ๋อ
โลเลยไหม
เอาไปสักโลนึงก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวผมจะไม่น่าจะมีแรงหนีแล้วล่ะ
ไม่น่าจะมีแรงหนีบ
แม่ มาดูอันนี้ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
เดี๋ยวน้องน้ำแข็งไหม
อ๋อคือถ้าใส่น้ำแข็งแล้วมันจะน็อกอ่ะ
มันจะน็อก
มันจะสลบ
ใช่แล้วเรา หลุดหมดเลย
อ๋อถ้าเราต้มเป็นๆกล้ามมันจะหลุด
มันปล่อยหมด
อ๋อมันปล่อยกล้ามปล่อยขาแต่ถ้าน็อกน้ำแข็งไปมันไม่หลุด
ใช่ ไม่หลุดที่เขาต้มขายอ่ะเขาจะน็อกน้ำแข็งก่อน
อ๋อจ้ะ อ๋อเหรอ
ต้มเป็นๆเงี้ยขาเออ
ไม่เหลือเหลือแต่ตัวโล้นๆเลย
เอาเหรออ๋อนี่ก็เป็นความรู้นะเนี่ย คือเอาปูเนี่ยถ้าไปต้มเป็นๆไม่ได้หลุดขาหลุดหมด
ไม่ได้
ต้องน็อกน้ำแข็งงั้นก็ต้องน็อกสิ
ขาหลุดหมด
งั้นเดี๋ยวก็ไปขาหลุดหมด
ใช่ น็อกน้ำแข็งก็เดี๋ยวเราไม่ต้องมัด
กินอย่างเงี้ยสดกว่า
น็อกน้ำแข็งก็ไม่ต้องมัดอ่ะโอเค
เดี๋ยวจะมาล้างแหมซื้อมาซื้อปูเป็นไปต้มขาเสือหลุด
กินอย่างเงี้ยสดดี
อ๋อซื้อปูเป็นๆไปต้มแล้วทำไมขาหลุดนะ
ไม่ใช่น็อกน้ำแข็งไง
ต้องน็อกน้ำแข็งไม่งั้นขาหลุดอ๋อเป็นความรู้
อืม ขาหลุด
ตายแล้วก่อน
คือมันน็อกน้ำแข็งแล้วมันจะตาย
มันก็ไม่ตายทีเดียวอ่ะมันสลบ
ไม่ตายไม่ตาย
มันสลบ
มันสลบ
เราต้องน็อกน้ำแข็งนะโอ้
ใส่น้ำนะให้ ใส่น้ำมันท่วม
ใส่น้ำแข็งด้วย
อันนี้โล2 ขีดเอาโลเดียว
ใส่น้ำมันเย็น
อันนั้น
โอเคอ่ะสรุปเป็น
300ก็เป็น550
550 บาทอันนี้ได้กินปูสดๆ
เออ เอาอีกตัวไม่เอา
มา เดี๋ยวต้องไปซื้อ มะนาวพริกทำน้ำจิ้ม
เออ
โอเคขอบคุณครับครับท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้ก็วันที่3มิถุนายนปีพ.ศ.
มากิน
2564ครับ มาเดินเล่นริมทะเล ก็ได้ปูทะเล กลับไปนะครับ ก็ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย เอามาแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงต้องไปลวกกินนะก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากชาวประมงพื้นบ้านที่นี่ว่า อย่างปูเนี่ยมันต้องน็อกน้ำแข็งถ้าไม่น็อกน้ำแข็งมันจะไปต้มแล้วมันหลุดอ้าวนี่เขาใส่น้ำแข็งให้มายังเนี่ย ตกลงเขาน็อกน้ำแข็งให้ยังเนี่ยยังนี่ โอ้เราต้องไปน็อกน้ำแข็งก่อนไม่งั้นมันจะหลุดหมดอ่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องไปซื้อน้ำแข็งมาเพิ่มเติมนะเนี่ย อ้าวแม่ค้าเขาลืมอ้าวคุณชาวประมงเขาลืมใส่น้ำแข็งให้มาเดี๋ยวตามไปเอาน้ำแข็งเดี๋ยวไปต้มแล้วมันหลุดหมดนะครับ ก็คงไม่กินโชว์แต่ว่าพามาดูมาออกกำลังกายแล้วก็ มาเดินแล้วก็ซื้อปูทะเลกลับไปนะครับ ก็คงอร่อยแหละ ของพื้นบ้านแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับมีความสุขทั่วหน้านะครับครับท่านผู้ชมก็ได้ปูทะเลมาแล้วมันก็มีปูม้ากับปูทะเลก็เขาน็อกน้ำแข็งมาให้ตอนนี้น้ำแข็งมันยังละลายไม่หมดเขาบอกว่าถ้าเอาปูทะเลมาต้มเนี่ยนะครับหรือเอามาลวกเนี่ยถ้าเอามาต้มดีกว่าถ้าไม่น็อกน้ำแข็งเนี่ยเอาปูสดๆมาต้มเลยเนี่ยแขนขามันจะหลุดหมดตีนมือ <laughs> กล้ามมันจะหลุดหมดไม่อร่อยไม่ดีเพราะนั้นต้องเอามาน็อกน้ำแข็งแล้วก็ตอนนี้น้ำแข็งยังละลายหมดก็ต้องมานี่ครับเอาเราจะต้มแล้วก็เอาน้ำเติมลงไปเลย นี่เอาน้ำเติมลงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไป เนี่ยให้มันละลายนะครับให้มันละลายแล้วก็เดี๋ยว เขาบอกว่า ถ้าเป็นปูทะเลเนี่ยนะครับปูทะเลเนี่ยปูทะเลตัวใหญ่เนี่ยก็ต้องต้ม15นาทีแต่ถ้าเป็นปูม้าตัวเล็กก็แค่10นาทีอ่ะเดี๋ยวแช่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปต้มนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มไปเดี๋ยวไปกินกันต้องตังกินด้วยนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดล่ะครับหลักๆของน้ำจิ้มเนี่ยก็เป็นสูตรพื้นๆที่เราทำกันกินกันมาแต่โบราณโบราณแต่ว่า แต่ละบ้านก็อาจจะสูตรไม่เหมือนกันนะแต่สำหรับผมเนี่ยนะครับเราก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อจะไว้กินกับอะไรล่ะ ปูทะเลไงพวกอาหารทะเลข้อสำคัญเลยคือพริกเนี่ยครับพริกขี้หนูอ่ะพริกขี้หนูสักครึ่งกำก็แล้วกันนะครับแล้วก็อันที่สองเลยสำคัญมากอันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือ ครับ กระเทียม นะกระเทียมก็ กระเทียมสักกำมือหนึ่งพวกกระเทียมพริกนะครับเป็นสมุนไพร คัดหน่อยไอ้ที่มัน เนี่ยมันเปลือกมันไม่ดีเนี่ยก็ กระเทียมนะครับ พริกกระเทียม ถ้าน้ำพริกก็ต้องใส่กะปิแต่ว่าถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มอาหารทะเลน้ำจิ้มอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องใส่กะปิหรอกครับ ใส่อะไรล่ะ สำคัญเลย เกลือครับเกลือ เกลือทะเลนี่แหละเนี่ยเกลือทะเลนะครับ เกลือทะเลนะฮะก็เป็นเกลือไอโอดีนแล้วก็ เกลือทะเลมันมีไอโอดีนไงถ้าเกลือสินเธาว์มันไม่มีไอโอดีน เนี่ยเป็นซองเล็กๆเนี่ยซองละบาทนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับพอให้มันเค็มๆไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับใส่เกลือดีกว่านะครับก็ ใส่เกลือลงไป สูตรแบบนี้ที่จันทบุรีเขาเรียกว่าพริกเกลือนะเขาเรียกพริกเกลือนะพริกเกลือเขาไม่ใส่น้ำตาลเขาใส่เกลือใส่พริกใส่กระเทียมใส่เกลือ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผงชูรสครับ หลายคนเนี่ยก็จะบอกว่ากินผงชูรสไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างโน้นเป็นอันตรายผมร่วงเป็นหมันโอ้ยกระดูกเปราะกระดูกอ่อนเอาเป็นว่าไม่งั้นบริษัทผงชูรสเขาเจ๊งไปนานแล้วล่ะครับ ผงชูรสเนี่ยก็มีประโยชน์ในแง่ของ มีประโยชน์กับพืชด้วยนะผงชูรสเนี่ยมันมี โซเดียมโมโนกลูตาเมตไงก็เป็นเกลือโซเดียมนั่นแหละ การที่เราใส่ผงชูรสลงไปเนี่ยมันก็เป็นการลดกันเนี่ยเราไม่ต้องใส่เกลือเยอะนะครับ เอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอปิดไปก่อน เสียมารยาทมากปิดไปก่อน ก็กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มผงชูรสเนี่ยนะครับก็มีประโยชน์ต่อพืชแล้วก็มีประโยชน์กับการกินก็คือมันจะทำให้เรา โอ้ยถ้าเราไม่รับคงต้องตัดไปก่อนแล้วครับ ครับมาต่อก็พูดถึงผลประโยชน์ไม่ใช่ผลประโยชน์ประโยชน์ของชูรสก็คือก็มีประโยชน์กับร่างกายนะถ้าบอกว่าผู้สูงวัยเนี่ยกินอาหารไม่ค่อยอร่อยกินอาหารได้น้อยเนี่ยการใส่ผงชูรสลงไปมันก็จะช่วยกระตุ้นให้การรับรสมันได้ดีขึ้นนะครับก็มันเป็นเกลือโซเดียมตัวหนึ่งที่ก็มีประโยชน์แหละก็แทนเกลือทะเลอะไรต่ออะไรได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปตกใจว่ากินผงชูรสแล้วมันจะมีอันตรายกินน้ำตาลสิอันตรายครับน้ำตาลนะบางคนชอบทำอาหารแล้วก็ใส่น้ำตาลเยอะๆท่านผู้ชมครับน้ำตาลเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเราก็ได้รับอยู่แล้วจาก การกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างกินผลไม้กินขนมยิ่งขนมไทยเนี่ยนะครับก็มีแต่น้ำตาลเยอะแยะเลยหาสากกระเบือไม่เจอ นี่สากกระเบืออยู่นี่นะครับ เพราะฉะนั้น หลายคนนะผัดอาหาร ทำอาหารต้มยำใส่แต่น้ำตาลนะไม่เข้าใจเลยนะขนมก็ เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นคนไทยจึงเป็นเบาหวานกันเยอะมากครับเพราะเรากินน้ำตาลกันเยอะเพราะฉะนั้นน้ำตาลไม่ต้องไปกินเยอะนะครับก็ ปกติเนี่ยน้ำตาลมันก็ได้จากการ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวว่า ร่างกายมันก็ไปย่อย แป้งให้เป็นน้ำตาลไงเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยก็กว่าจะรู้นะรู้เท่าไม่ถึงการกินน้ำตาลมาเยอะมากกินข้าวเยอะเขาบอกว่าอาหารเนี่ยนะครับ เราคนไทยเนี่ยเราชอบพูดกันว่า ชอบทักทายกันว่ากินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังนะครับ ก็เป็นอาหารที่แบบกินข้าวหรือยังนะ ยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนในการพูดว่า กินอาหารเช้าหรือยังกินอาหารกลางวันหรือยังกินอาหารเย็นหรือยังครับเพราะว่าอาหารเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องข้าวไง มันเป็นอย่างอื่นก็ได้ มันเป็นไข่ไก่มันเป็นผลไม้มันเป็นผักเนี่ยมันเป็นผักเนี่ยโอ๊ยตายแล้วอันนี้ไข่ไก่ เป็นผักเนี่ยนะครับเป็นผักก็อาหาร เป็นอกไก่เป็นเนื้อไก่เป็นไข่ต้มเป็นเนื้อวัว เป็นผักมันก็เป็นอาหารทั้งนั้นแหละครับเพราะนั้นก็เราก็พยายามที่จะนะ กินข้าวหรือยังเปลี่ยนเป็นกินอาหารหรือยังครับนะดีไหมเราจะได้ไม่ต้องกินข้าวกันเยอะมากเพราะว่าคนไทยนี่ก็ กินข้าวกันเยอะจนกลายเป็นเบาหวานกันเกือบทั่วประเทศแล้วครับ นะ เวลาตำนี่ก็ไม่ต้องละเอียดมากเขาเรียกตำพอแหลกๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูประมาณนี้นะครับนี่ ตำพอแหลกๆแค่นั้นแหละมันก็จะได้ นี่ใส่ผงชูรสแล้วใส่เกลือแล้ว เดี๋ยวข้อสำคัญอีกอันหนึ่งที่จะเป็นต้องใส่นะ ขาดไม่ได้เลย วิตามินซีคือมะนาว มะนาวครับมะนาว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 เอ๊ะเมื่อเช้าซื้อมะนาวมาไว้ไหน อ๋อมะนาวในตอนนี้ลูกละ5 ลูก 20อะลูกละ4 บาท ก็ นี่ครับ มะนาวใส่ไป2 ลูกเลย ใส่มะนาวไปก็คุยกันไปนะครับก็มะนาวนี่ก็วิตามินซีเขาบอกว่าวิตามินซีเนี่ยมันก็ช่วย ต่อต้านไวรัสนะต่อต้านโควิด แหมตอนนี้พูดถึงโควิดนะครับก็เยอะจริงๆเลย ตอนนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยเดือนนี้มิถุนาแล้วนะก็จะได้คิวฉีดนะครับผมก็ได้คิววันที่24ก็คงไม่เลื่อนนะครับนี่เมื่อเช้าฟังข่าวนะเขาบอกว่า ประเทศไทยนะเป็นทางผ่านของไอ้วัคซีนไฟเซอร์ผ่านจากประเทศไทยไปสปป.ลาว <laughs> เราก็ได้แต่มองตาปริบๆนะไฟเซอร์เราฉีดไม่ได้ที่ประเทศไทยเราต้องฉีดอะไรก็ไม่รู้ซีโนแวค อะไรนี่นะครับอ่ะกินมะนาวเยอะๆนะครับ มะนาวเนี่ยมีประโยชน์ วิตามินซีป้องกัน ไวรัส นี่เขาบอกว่าคนบางคนที่อยู่เมืองนอกนะก็เวลาที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ไปหาหมอไม่ได้อะตอนช่วงที่เป็นโควิดกันนะเขากินน้ำมะนาวกันนะ กินน้ำมะนาวกินฟ้าทะลายโจรกินขิงกินอะไรอะ ขิงปั่นกระชายปั่นอะไรพวกนี้นะครับสรุปก็คือสมุนไพรไทยนะมี สรรพคุณทางยาเยอะมากนะครับแล้วก็ เราก็อย่าไปห่างเหินอย่าไปห่างเหินสมุนไพรไทยมีประโยชน์แต่ว่า อีกอันหนึ่งที่ผมเป็นห่วงแล้วก็ เป็นห่วงเลยก็คือนั่นแหละเรื่องน้ำตาลนี่แหละ คนเราอ่ะชอบกินน้ำตาลเยอะขนมไทยส่วนใหญ่ก็โอ้โหหวานจ่อยเลยครับแล้วก็อาหารเนี่ยก็หวานเน้นหวานแม่ค้าทำขายก็ชอบเน้นหวานเขาบอกว่าใส่น้ำตาลแทนผงชูรสโถมันแทนคนละเรื่องเลยครับมันกดคนละตัวสารเคมีคนละตัวเลยครับ ไปใส่น้ำตาลแทนผงชูรสนะก็ยิ่งไปกันใหญ่โกโซบิ๊กนะมันยิ่งไปกันใหญ่เอาเป็นว่า นี่ก็ได้น้ำจิ้ม ซีฟู้ดตอนนี้มันก็ยังหยาบหยาบอยู่ไงตอนนี้เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มันหยาบนะก็ ทำให้มันแหลกๆ ท่านผู้ชม เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำ นี่ เติมน้ำลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อยเอ๊ะเราต้องชิมหน่อยซิว่ามันกลมกล่อมหรือเปล่า เดี๋ยวเมื่อกี้เอาช้อนมาไว้ตรงไหนเนี่ยเอาเป็นว่าครัวผมก็รกเหลือเกินนะครับนี่ โอ้โหแซ่บ รู้สึกจะเปรี้ยวมากไปหน่อยนะเค็มน้อยไปหน่อย แต่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วมั้งเราก็อายุเยอะแล้วกินโซเดียมเยอะก็ไม่ดี มันเดี๋ยวมันจะไม่เป็นพริกเกลือไงพริกเกลืออ่ะเติมเกลือไปอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับก็กลายเป็นพริกเกลือคราวนี้ก็แซ่บมากครับนี่ให้ดูครับนี่ครับ นี่แหละครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่ใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสใส่เกลือ ใส่กระเทียมใส่มะนาวใส่พริกครับก็ได้ เอาไปจิ้มแทนน้ำพริกก็ได้นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะ กินกับปูทะเลที่ซื้อมาเมื่อเช้าแต่ว่า คงไม่ต้มให้ดูเพราะเดี๋ยว YouTube ก็จะไม่ผ่านเป็นการทรมานสัตว์นะครับแล้วก็ จะไม่กินโชว์ไม่อะไรทุกคนกินเป็นอยู่แล้วเอาเป็นว่าจิ้มอันนี้กินก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็อยากจะบอกว่าการทำ YouTube เนี่ยก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะแยะมากมายเราจะไปถ่ายคนสุ่ม4สุ่ม5แล้วเห็นหน้าเขาต้องเบลอหน้าเขาเพราะว่าเจ้าของคนที่อยู่ในภาพสามารถที่จะมาฟ้องร้อง YouTube ให้ถอดเอาคลิปนี้ออกจาก YouTube ได้นะครับประมาณนั้นเพราะว่ามันไปเรื่องละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาไงแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมไปถ่ายชาวประมงก็ขออนุญาตเขาแล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้กินเดินออกกำลังกายกินปูทะเลผมก็ จะเรียกว่ากินเผื่อแต่มันคงไม่ถึงกันนะครับ อาการช่วงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยจากโควิดนะครับรอได้ฉีดวัคซีนกันทุกคนเดี๋ยวฉีดวัคซีนเสร็จก็จะว่าจะไปเที่ยวทางภาคใต้ของประเทศไทยละครับนะจะไปเยี่ยมชม เขาเรียกอะไรคนที่ดูผมแล้วก็ซื้อกล้วยไม้ผมไปปลูกทางภาคใต้อ๋อก่อนจบนี่นะครับท่านผู้ชม ที่ผมต้องกินทุกวันเลยนะครับก็นี่ครับเห็ดหลินจือเนี่ยเห็ดหลินจือแห้งเห็ดหลินจือแดงนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนเห็ดหลินจือแดงกันนะครับเพื่อ ให้สุขภาพดี add ไลน์มาได้ครับ 0818657957 เห็ดหลินจือแดงพันธุ์ G2 พี่เข็มปลูกเองนะครับแล้วก็กินเองทุกวันเลยเนี่ยต้มใส่กาน้ำร้อนไว้อย่างนี้แหละนะครับโอเคสวัสดีครับ